สวัสดีครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ นี่ก็มาพบพี่พบน้องอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเนาะนะครับพอดีว่า ผมได้ซื้องัวนะครับตัวนี้มานะครับ เนี่ย ในราคา 17,000 บาทนะครับเนาะ ที่นี่ ชาวบ้านก็มาถามผมนี่แหละครับว่าผมซื้อมาจากบาทนะครับ ผมก็ตอบว่า ตอบตามความจริงเลยครับพี่น้อง 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาท 17,700 สมัยนะครับพี่น้อง 11,000 เอ้ย 17,700 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ซื้อมาอีหลีนะครับ ที่นี่ก็มี ชาวบ้านนี่นะครับ เพิ่นก็มาเว้านี่เว้านั่นนะครับเนาะนะครับยังบอกว่าเออราคาน่าจะประมาณสมสัก15,000 16,000นะครับ 16,000นี่กำลังพอดีเลยว่าซั่นว่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่างัวตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากนายฮ้อยนะครับเนาะนะครับ อยู่ห่างจากบ้านผมนะครับ ประมาณจัก5 กิโลนะครับ นายฮ้อยเพิ่นอยู่บ้านหนองบัวนะครับ อยู่แก่ดำมหาสารคามนี่นะครับ ผมก็ซื้อมาจากเพิ่นนะครับเนาะ ที่นี่ถ้าถามว่าราคางัวตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็บ่ได้สูงมากนะครับ เพิ่นก็บอกว่าประมาณ15,000 16,000นี่กำลังพอดีนะครับ ผมก็ตอบว่าแม่นครับพี่น้องครับ ราคางัวก็ประมาณ16,000นี่แหละนะครับ แต่ว่า เพิ่นก็แนะนำว่า ถ้าได้ไปซื้อตามบ้านเนี่ยนะฮะหาตามบ้านตามซองเฮาเนี่ยนะครับเลาะนะครับ ก็จะได้ราคาประมาณ15,000 16,000นะครับงัวตัวนี้มันก็จะเหมาะสมส่ำนั้นนะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวผมนะครับ เอาจริงๆเลยคือผมบ่มีเวลาไปเลาะครับพี่น้องครับ บ่มีเวลาที่จะไปหา งัวนะครับขี่รถหาเบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ เสียค่าน้ำมัน แล้วก็เสียเวลาอีกครับพี่น้อง นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยไปซื้อจากนายฮ้อยมาเลยดีกว่านะครับ ที่เพิ่น ซื้อมาไว้แล้วก็เพิ่นจะเอาไปขายนี่ครับผมก็ไปซื้อต่อมาจากเพิ่น ต้องคิดถึงค่าเสียเวลานะครับ พี่น้องค่าน้ำมันที่เรา ขี่รถไปหาเลาะตามบ้านตามซองเพิ่นนี่นะฮะ นอกจากนี้ก็ มีค่าขนส่งอีกเด้ครับ แม่นบ่ บ่แม่นว่าเราซื้องัวได้แล้ว มันสิมาเรือนเราโดยอัตโนมัติเลยบ่แม่นนี่ครับบ่แม่นครับ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีค่าขนส่งนอกจากว่าเราสิซื้อได้ใกล้ๆบ้านนะครับเราสิจูงกลับได้อยู่ แต่ว่า ถ้าในกรณีที่ มันไกลนะครับ มันก็จะต้องมีค่าขนส่งนะเพราะฉะนั้นถ้าบวกนั่นบวกนี่บวกค่าเสียเวลา นะครับ บวก ค่าน้ำมูกน้ำมันบวกค่าขนส่งไปแล้วนะครับ ผมว่ามันก็สิตกๆราวๆเดียวกันนี่แหละนะครับ 17,000 นะครับ 17,000 18,000 พุ่นละผมว่าเนาะนะครับ เพราะว่าค่าขนส่งก็บ่แม่นถูกๆเดะครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาสบายดีกว่านะครับ ตัดปัญหาไปเลยนะครับ ก็คือซื้อจากนายฮ้อยแล้วก็เพิ่นก็มาส่งฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีหลายเหตุผลนะครับ ที่ผมซื้องัวจากนายฮ้อยนะครับ ใกล้บ้านนะครับ ใกล้บ้านนะครับ ผมบ่ได้ไปซื้อนำสนามนี่ครับ นำนายฮ้อยนี่นะครับ แต่ว่าซื้อใกล้ๆบ้านเจ้าของนะครับ การขนส่งก็บ่ไกลหลายนะครับ เพิ่นก็คิดราคาบ่สูงเกินเหตุนะครับ เพิ่นซื้องัวมาเพิ่นก็ต้องการกำไรแหละครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดก็เฮ็ดซื้องัวซื้อหยังทำธุรกิจหยังก็ซ่างครับ เพิ่นก็ต้องการกำไรเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็มองว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าจะให้ง่ายเนาะนะครับ ก็ซื้อจากนายฮ้อยนะครับ ก็ดีคือกันนะครับ นอกจากว่างัวที่ซื้อนั่นนะครับ มันอยู่ใกล้บ้านเจ้าของ แล้วก็จะเห็นโตหรือเห็นหยังมันนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิขายนำแหละนะครับ อันนั้นจั่งว่ากันนะครับ แต่ว่าในกรณีเนี่ยนะครับ ผมก็ถามโน่นนี่นั่นไปเรื่อยแหละครับ แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดขายดอกแถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจซื้อจากนายฮ้อยเลยนะครับ ค่าขนส่งก็ฟรีนะครับ ค่านู่นค่าเสียเวลา ค่าน้ำมันที่เราไปหาก็ เราก็บ่ได้เสียในส่วนนี้นะครับ ก็ตกๆรวมๆ ก็ประมาณเท่าๆกันแหละครับพี่น้องนะครับ ผมว่าบ่ต่างกันดอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีข้อดีข้อเสียพี่น้องนะครับ ในการซื้องัวตามบ้านนะครับ กับซื้องัวจากนายฮ้อย อันนี้ผมก็มั่นใจว่าเป็นงัวที่เป็นงัวสาวนะครับ เป็นงัวสาวนะครับ ก็เบิ่ง พอเบิ่งออกอยู่พี่น้องนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะนะครับ ก็เว้าสู่กันฟังซื่อๆครับพี่น้องนะครับ เว้าสู่กันฟังซื่อๆบ่มีหยังนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ